ชัด I help เปิ้ลได้อีกโลเปิ้ลเด็ก
Is hij al aan of niet?
ฮะอย่า อย่าอย่าแน่พูดละ
Aan of niet?
เป็นอาละ สวัสดีค่ะวันนี้มาเดินเล่นกันนะจ๊ะ Sukkaay ก็อ้วนอ้วน <laughs> นะคะขอบคุณค่ะรุ่นเซรุ่นเซชันรุ่นรุ่น เป็นรุ่นจ้ะ ลังซามเป็นรุ่นเฮีย
Robot. Nee, robot. Wat is er?
ขอบคุณค่ะดังเยเวลค่ะขอบคุณ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะจ๊ะ ที่เข้ามารับชมนะจ๊ะวันนี้แดดก็โอเค นะคะแดดดีวันนี้วันที่เอ่อ vandaag เอ่อ achttien เนาะ เนาะจาก achttien
Weet niet.
achttien อ่าใช่ไหมคิดว่า
Even kijken.
อืมวันที่วัน vandaag dinsdag achttien
Ja, achttien.
อย่าวันวันนี้วันอังคารนะจ๊ะวันที่สิบแปด กรกฎาคมเนาะ บางทีก็ไม่อยากบอกวันที่หรอกนะสองพันห้าร้อยหกสิบหกเพราะบอกแล้วบางทีเราคลิปเราทำไม่นานอะไรเงี้ย <laughs> มันมันไม่สามารถที่จะบางทีเราไม่มีเวลาจะลงเงี้ยต้องทำงานต้องอะไรใช่ไหม เออเราก็ไม่ได้บอกวันที่อย่างเงี้ยมันจะจะดีกว่าไหม <laughs> ฉลาดหรืออะไรเนี่ย <laughs> นะก็แค่มาลงคลิปให้ดูนะจ๊ะก็สถานที่เก่าๆนะจ๊ะมาร้องเพลงกันดีฟ่ะ กระแซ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 เข้ามาสิ ขยับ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 เข้ามา สิหากว่าชอบฉันมันมาเอาใจ จะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิ กระแสกระแสกระแสเข้ามาสิหากว่าชอบฉัน มันมาเอาใจ จะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ เอาแค่นี้แหละมันร้องไม่ได้ต่อแล้ว <laughs> นี่เอาเพลงไหนอีกวะเดี๋ยวก่อน เอ่อ เพลงที่มันตลกสนุกสนุก ตีห้าไม่ถึงก็จวน คิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิก กะสีกะสิกน่ารักน่าตีเพียนมาออดออซอทำสนอมากมีฟันหาคิดอยู่มาหามถ้าถูกลวนลามจะทำไงดีความคิดก็หยุดลงปั๊บหนบหนับหนบหนับขจับขจีตกใจแล้วตื่นมาสิในแม่ เสียดายจัง เสียดายจริง มาทีไรก็ต้องมาดูดอกไม้บ้านนี้นะคะ ดอกไม้บ้านนี้นะคะสวยนะคะ คุณสานะคะคุณสาเดินนะคะคุณสารูปหล่อนะคะ เห็นคุณสาไหมคะ โอ้แมลงเห็นแมลงไหมเห็นแมลงไหม โอ้ ชอบดอกไม้บ้านนี้มากเลยโอ้โหแมลงมันมา ผึ้งอะค่ะ ตอมเนาะ นะคะ นี่ <laughs> ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดีผู้ชายอะไรน่าหยิกและก็สีและก็สิกน่ารักน่าตี เพียนมาออดอ้อสอ ทำสนอมาหากมีฝันว่าคิดอยู่วำวำถ้าถูกรวนรำเออรวนรำลวนลามจะทำไงดีเอาความคิดแล้วก็หยุดลงปั๊บหนบหนับหนบหนับเขาจับเขาจี ตกใจแล้วตื่นมาสิในแม่ เสียดายจัง เสียดายจริงตื่นเต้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 น หนูไม่รู้ ว่าแฟนมี คนหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้หนูหูเบา ก็บอกเขามีหนูคนเดียวหนูไม่รู้ว่าแฟนมี คนหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหนูเมา ก็บอกเขาชอบหนูคนเดียวก็โทษทีโทษทีโทษที สิไปทีคนมีเจ้าของก็โทษทีที่ไปตีตาจองเขาเปล่าร้องว่าเขาโสดจริงๆหนูไม่รู้แฟนมีเขารอดีหนูก็เลยชอบเขา หนูไม่รู้เพราะหนูเมา ก็บอกเขาชอบหนูคนเดียว กี่เพลงละสามเพลงแล้วนะ <laughs> เอาสี่เพลงนี้นะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูน้ำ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  น้ำ
Ja.
น้ำน้ำ
Reiger.
อะไรค่ะไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เห็นเป็นนกไหมคะ น้ำชื่อไรค่ะ เขาหาปลากินนะจ๊ะ โอเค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  ไป ไรค่ะโอ้โหขนับแท้ ไม้มันขนับแท้ ฮะฮะ ขนับแท้ หล่อจังเลย ไอ้เฟกมาหล่อหล่อจังเลย หล่อหล่อ โอ้ยอยากอยากจะบอกว่า ชีวิตก็ดีอะไรก็ดี ก็ทำให้มีความสุข อย่าไปทำให้ตัวเองมีความทุกข์ นึกถึงแต่เรื่องสนุกสนุกกันแล้วกัน ฉันก็คน จะทนอย่างไร เกิดมาแล้วเพื่อจะรัก หลงภักดี จะมีหา ไหน เจ็บ และจำ
Op on, <coughs> ons land, hè?
ช้ำทนอย่าโมเมนต์นะเถอะ โมเมนต์เดี๋ยวนาอีก อักอักมินุตนกันนะ นะคะเดี๋ยวใกล้จะจบคลิปแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดนะคะที่เป็นบุญเป็นกุศลนะคะก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะคิดเงินให้ได้เงินนะคะคิดทองให้ได้ทองกันเลยนะจ๊ะ ทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ยมาอีกแล้ว ซัดสวาน
Ja.
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเองเป็นเอาคนดุนก่อนนะคะ ก็ แค่นี้ละจ้าพี่น้องจ๋า